สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ติดตามออฟนะครับ ทุกท่านเลย วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังนะครับ บางนาเช่นเคยนะครับ แล้วก็มาเจอรถทีเด็ดอีกหนึ่งคันนะครับ สายใครที่มองหารถห้องเย็นนะครับ คันนี้นะครับออฟมีมาแล้วครับ ใหม่ๆกิ๊บๆนะครับ นี่ คันนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota HILUX REVO นะครับผมเป็นปี 2022 นะครับ ลูกค้าขนาดเครื่องนะครับ 2.4 นะครับ 150 แรงม้านะครับผม นี่เป็นแบบนี้เลย และที่สำคัญไมล์นะครับ ไมล์ไม่ข้าม หลักหมื่นด้วยนะครับ ไมล์ไม่ข้ามหลักหมื่นด้วยนะ เดี๋ยวพาไปชมเลขไมล์กันนะครับ จะเป็นเนี่ยใหม่มากนะ จะเป็นตู้ห้องเย็นแบบนี้เลยนะครับ ตู้เนี่ยสภาพสวยมากเลยนะครับ สภาพสวยมากนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับ ก็พาเดินรอบคันก่อนนะครับ สำหรับเจ้ารถตู้ ตู้ทึบห้องเย็นนะครับ ต้องเรียกว่าตู้ทึบห้องเย็นนะครับ คันนี้นะ ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะ ปี 22 นะครับ ลูกค้า 419,000 บาทนะครับ กับเลขไมล์ไม่ข้าม หลักหมื่นนะครับ แบบนี้เลย ไฟติดแบบครบๆ คือคันนี้แบบเอี่ยมเลยนะครับ และเดี๋ยวออฟจะไปแจ้งรายละเอียดตำหนินะครับ มา พาไปชมภายใน ห้องโดยสารนะครับ คันนี้นะ นี่แบบกิ๊บๆเลย ห้องโดยสารนะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังเทียมสีดำ นะครับ นี่ครับลูกค้า ผ้าหลังคาเนี่ย นะครับสะอาดสะอาดเลยครับ ผ้าหลังคาจะเป็นผ้าหลังคาสีเทานะครับ แทบจะไม่มีขุยเลยนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์แม่แรงสวยงามนะครับนี่ครับ แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผม มา ข้างในนะครับ คันนี้นะครับ เป็น ระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ก็ปรับกระจกโดยไฟฟ้านะครับผมรวมไปถึงปรับตัวกระจกมองข้างนะครับ ด้วยไฟฟ้านะครับ ก็ตัวนี้ไม่ต้องใช้กำลังมือหรือเมนวลมือของเราอีกแล้วนะครับ ก็เพียงแค่ เป็นจอยสติ๊กเลยนะครับ ปรับกระจกมองข้างได้เลยนะครับ กระจก ฝั่ง คนขับขี่ก็เป็นออโต้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นกดทั่วไปนะครับ นี่พวงมาลัยนะครับ ยังไม่มีมัลติฟังก์ชันอะไรนะครับ ที่พวงมาลัยนะครับผม นี่ นะครับทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ 9,749 นะครับ ยังไม่ข้ามหมื่นโลเลยนะครับ 9,749 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ใหม่มากนะครับ วิ่งยังไม่ถึง 10,000 นะครับ ไม่ต้องกังวลว่ารถถูกกอไมล์หรือเปล่านะครับ เพราะตรงนี้นะครับเรามีเอกสารอะไรชัดเจนนะครับ ลูกค้าสามารถไปตรวจสอบที่ศูนย์ได้เลยนะครับ เพราะว่าต้องเข้ารับบริการที่ศูนย์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า 9,749 อาจจะยังไม่มีนะครับ การเช็คเลขไมล์ที่ศูนย์นะ แต่ออฟรับรองนะครับ ของออฟเนี่ยไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์แน่นอนนะครับ โดย เลขไมล์ตอนนี้ถ้าอ้างอิงจากตัวสภาพรถแล้วนะครับ ผมมองว่า เป็นเลขไมล์ชัวร์ๆแท้ๆแน่นอนนะครับ นี่ นะครับ วิทยุนะครับ วิทยุจะเป็นแบบ ตัว ปุ่มกดด้วยนะครับ รวมไปถึงเป็นในส่วนของทัชสกรีนแล้วนะครับ มีบลูทูธนะครับ สามารถเชื่อมต่อนะครับ ระบบไร้สายได้เลยนะครับ ลูกค้าก็ขับรถไปก็สามารถที่จะรับโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธได้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะ แบบนี้นะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้เลย วิทยุก็กลับไป นะครับ แบบโทรก็รับสายได้เลยนะครับ ตรงนี้มีช่อง USB ให้1จุดนะครับ นะครับ ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ แอร์นะครับ จะเป็นแอร์ manual มือนะครับ แต่บอกเลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบๆเลยนะครับ นี่ครับ ได้ นะครับ ในส่วนของตัวด้านล่างนะครับ ส่วนของตัวด้านล่างตัวนี้นะครับ จะเป็นในส่วนการควบคุมนะครับ อุณหภูมิภายในห้องเย็นด้านหลังนะครับ ก็เปิดก็สามารถที่จะพัดลมทำงานได้ปกติเลยเดี๋ยวผม นี่ อันนี้คือผมเปิดแล้วนะครับ เปิดอุณหภูมิไปแล้วนะครับ ห้องเย็นด้านหลังนะครับทำงานแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาเดินหน้า6 สปีดนะครับ เกียร์ธรรมดาเดินหน้า6 สปีดนะนี่สำเนานะครับ ปี 22 นะครับ เครื่อง 2.4 ลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่รับจัดจำหน่ายนะครับ เช่นเดิมเลย นะครับ นี่ครับ ฟิล์มแบบยังกิ๊บๆอยู่เลย ฟิล์มเป็นของลามิน่านะครับ อันนี้ติดมาจากศูนย์นะ ฟิล์มของลามิน่านะครับ ติดมาจากศูนย์นะ ด้านในจะมี ช่องให้ใส่ แว่นกันแดดหรือแว่นตานะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟส่องสว่างแผนที่นะครับ นะ โอ้สวยๆเลยนะครับ มองว่าคันนี้คุ้มเลย นะครับ กุญแจนะครับกุญแจครบๆนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับกุญแจเดิมรีโมทศูนย์เลยนะครับ2ดอกครบๆเลยนะครับรวมไปถึงกุญแจไข ปกติ1ดอกนะครับเท่ากับว่าคันนี้ มีครบเลยนะครับทั้งหมด3ดอกเป็นกุญแจ รีโมท2ดอกแล้วก็กุญแจไขธรรมดาอีก1ดอกนะครับก็ครบๆคันนี้ก็คือเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับเหมือนออกรถป้ายแดงเลยนะครับ นี่ครับ นี่ ครับไฟเฟยด้านหลังของตู้นะครับติดครบเลยนะครับนี่ครับ ไฟติดครบหมดเลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยมาเดี๋ยวเราไปดูภายใน ห้องเย็นกันบ้างนะครับนี่ครับตู้แบบกิ๊บๆเลยนะไม่มีบิ่นไม่มี รอยครูดรอยชนเลยนะครับปกติห้องเย็นเนี่ยถ้าใช้งานไปเยอะๆนะครับด้านบนอาจจะมีร่องรอยนะครับอาจจะ กะระยะความสูงไม่พ้นนะครับก็อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับอันนี้ไม่มีเลยนะลูกค้านะ นี่ ด้านล่างนะครับคัสซีแบบอย่างนี้เลยนะ ดำๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีสนิมแน่นอนนะครับดูครับ ไม่มีสนิมแน่นอนนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ขนาดยาง 205/70 ขอบ 15 นะครับ นี่เป็นยางปีนะครับ2022 นะครับยางตรงรถเลยนะครับ สัปดาห์ที่ 16 นะครับปี 22 นะครับเป็นของโยโกฮาม่านะ รวมไปถึงตรงนี้เดี๋ยวอาจจะไม่ชัดเจนนะครับนี่ เนี่ยเลขตัวถังแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ นะครับลูกค้าเลขตัวนี้ไปเช็คได้เลยนะที่ศูนย์นะ โอ้ แบบสวยๆดำๆนะครับนี่ครับการต่อพวกนี้นะครับ ยังไม่มีสนิมอะไรเลยนะครับนี่ ด้านหลังนะครับยางอะไหล่อยู่ครบๆเลยนะครับลูกค้า ยางอะไหล่อยู่ครบๆเลยนะครับ แล้วมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนี่ ติดเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มนะครับนี่เป็นไง นะครับป้องกันการถอยหลังโดยที่ตู้ทึบมันจะถอยยากนะครับก็มีเสียงนะครับเพื่อนะครับให้เราได้รู้นะครับระยะในการถอยหลังนะครับ ดูครับดูตู้ สวยๆเลยนะครับไม่มีคราบสติกเกอร์อะไรเลยนะครับ ไฟด้านบนน่ะส่วนใหญ่ที่ออฟขายรถ พวกตู้แห้งหรือตู้ทึบอ่ะห้องเย็นหรือว่าตู้แห้งทั่วไปเนี่ย นะครับส่วนมากไฟพวกนี้ จะไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับไม่แตกก็ดับนะครับ อันนี้มีแบบติดตามดีเลย์ทุกอย่างกับตัวรถนะครับ ไม่มีแตกไม่มีดับสักดวงนะครับ มาภายในห้องเย็นนะครับ อันนี้เอาเปิด ตัว แอร์ด้านหลังมาแล้วนะครับนี่ครับ นี่นะ โอ้ตอนนี้เย็นเจี๊ยบเลยเพิ่งเปิดเมื่อกี้เองนะครับ เนี่ยเพิ่งเปิดเมื่อกี้เอง เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ แบบนี้ เป็นของเดนโซ่นะครับ ห้องเย็นแบบสวยๆเลยนะครับนี่ครับ บอกเลยว่าคันนี้ใครตามหาอยู่นะครับ คุ้มค่ามากนะครับสำหรับ รถตู้ทึบห้องเย็นนะครับ นะ ครับฝั่งนี้ครับ ดำๆนะครับ ไม่มี สนิมแน่นอนนะครับ นี่ครับ นี่มีตำหนิก็คือตรงนี้ที่วงไว้นะครับก็ รถเนี่ยครับที่หมดสัญญาแล้วกลับเข้ามาโกดังนะครับ ของออฟจะมีการตัดประกันกลุ่มครั้งสุดท้ายนะครับก็คือจะมีเจ้าหน้าที่มาเคลมนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่มาดูรถเลยนะครับว่าต้องเคลมตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะนี่แบบนี้เลย นะครับแล้วก็มีตรงนี้นิดนึงนะครับในส่วนของกันชนนะนี่ครับกันชนไม่เกี่ยวอะไรกับตัว ถังนะครับอันนี้กันชนนะครับเป็นไฟเบอร์นะตรงนี้นะ นิดเดียวแล้วออฟอะลองลูบดูอะมันเหมือนไม่กินเนื้อนะครับลูกค้าบางทีขัดก็อาจจะออกเลยนะครับออฟมองว่าตำหนิตรงนี้นะครับขัดออกตำหนิตรงนี้นิดหน่อยเป็นรอยขนแมวนะครับถ้าลูกค้าโอเคนะครับสีไม่ต้องทำเลยนะครับผมมองว่ามันใหม่นะครับแล้วก็จะเน้นสีเดิมด้วยนะครับ มาในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องแบบนี้เลยกิ๊บขนาดเครื่อง 2.4 นะครับ นี่ นะครับ น็อตเดิมๆกิ๊บนะครับไม่มีนะครับ แกะไม่มีถอดไม่มีไขนะครับ ซีลยาแนวเดิมโรงงานเลยนะครับ แบบนี้สวยๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับ นี่ครับน็อตเดิมๆหัวเดิมๆนะครับฝากระโปรงแท้โตโยต้าแน่นอนนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะครับติดตั้งมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้คือแผ่นเพจนะ แผ่นเพจเดิมโรงงานเลยนะครับ แก้มด้านซ้ายสวยๆแบบนี้นะครับ น็อตไม่มีถูกขยับเลยนะครับ สัญลักษณ์โตโยต้านะครับอักษร LN อยู่ครบเลยนะครับไม่ตื้นนะ ไฟเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่ ครับ คานเดิมทุกอย่างนะครับผม คานรับฝากระโปรงนะครับคานรับฝากระโปรงนะครับดูครับ สัญลักษณ์ R นะครับอยู่ครบนะครับน็อตคู่นะครับสีดำนะครับไม่มีรอยบิ่นไม่มีรอยไขนะครับน็อตคู่นะครับไม่มีรอยบิ่นรอยไขนะครับ นี่สัญลักษณ์ L นะคันนี้คุ้มจริงๆนะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งขวานะครับ นี่น็อตเดิมๆนะครับสัญลักษณ์โตโยต้านะครับ อันนี้ดูเครื่องครับ กิ๊บๆเลยนะครับ วิ่ง 9,000 กว่ายังไม่ถึง 10,000 เลยนะครับ วิ่ง 9,000 กว่ายังไม่ถึง 10,000 โลนะครับ ครับ mark ทุกอย่างชัดเจนนะครับ mark ทุกอย่างชัดเจนนะครับหม้อน้ำเดิมโรงงานโตโยต้าเรียบร้อยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สุดจริงๆนะครับสำหรับผู้ที่ต้องหารถแบบนี้นะครับ ไว้ใช้งานเพิ่มกำลังในการขนส่งนะครับ ในส่วนของกิจการนะครับ รวมไปถึงผู้ที่กำลังจะเริ่มกิจการและมองหารถแบบนี้นะครับ หรือว่ามีกิจการแล้วนะครับ แล้วก็มองหารถแบบนี้ไว้ใช้งานเพิ่มเติมนะครับออฟมองว่าคันนี้นะครับตอบโจทย์นะครับสำหรับเจ้า Toyota HILUX REVO นะครับ เป็นตู้ทึบห้องเย็นนะครับ ไม่ข้ามหลักหมื่นนะครับ 9,000 นิดๆนะครับ 9,000 นิดๆนะครับ เครื่อง 2.4 ปี 2022 ราคา 419,000 บาทนะครับ 419,000 บาทนะครับ ซื้อสดราคานี้เลยนะครับ ไม่มีบวกแวตแล้วนะครับ ซื้อสดราคานี้เลยไม่มีบวกแวตแล้วนะครับ มีแค่เฉพาะส่วนต่างค่าโอน 2,700 บาทเท่านั้นเองนะครับ ที่บริษัทต้องบังคับโอนนะครับ 2,700 บาท คือลูกค้าจ่ายแยกนะครับ ส่วนตัวรถเนี่ยก็คือราคา 419,000 บาทนะครับ ซื้อสดไม่มีแวตแล้วนะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ อันนี้ก็เป็นรถดัดแปลงนะ ก็ต้องดูว่า เช็คกับไฟแนนซ์ก่อนนะครับว่า ตัวไหนที่จะรับรถ บรรทุกดัดแปลงแบบนี้นะครับ รวมไปถึง ยอดจัดนะครับ เพราะว่าบางทีรถแบบนี้มันเป็นรถบรรทุกดัดแปลงเนาะลูกค้าถ้าจัดไฟแนนซ์นี้ครับบางทีออฟที่ต่างว่าไฟอาจจะได้ยอดไม่เต็มนะครับ อาจจะ 419 ก็อาจจะได้ยอดไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีเงินดาวน์เล็กน้อยนะครับ แต่ออฟมองว่า ตัวเนี้ยยังไงเดี๋ยวลองมาสอบถามพูดคุยกันได้นะออฟจะได้หา ข้อมูลช่องทางให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ รวมไปถึงนะครับ ในส่วนของลูกค้าถ้าอยากเข้ามาชมรถนะครับ สามารถนัดออฟได้เลยนะครับ ที่โกดังบางนานะ นี่อยู่ก่อนสี่แยกบางนาติดเดียวกับรั้วไบเทคเลยนะครับ แต่คันนี้สุดจริงๆนะครับออฟมองว่าคุ้มมากนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังตามหารถห้องเย็นแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ ให้ออฟส่งรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ รวมไปถึงวิดีโอคอลคุยกันได้เลยครับ เพิ่มความเชื่อมั่นและชัดเจนนะครับ ว่ารถมีตัวตนคันอยู่จริง จอดอยู่จริงนะครับ ลูกค้าจองแล้วมีรถที่ ลูกค้าได้สามารถล็อกจริง ๆ นะครับนี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพเยอะนะครับ ก็เตือนภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะของออฟเนี่ยมีรถนะครับคันไหนว่างคันไหนติดจองคันไหนขายไปแล้วเราจะแจ้งหมดนะครับ ถ้าคันไหนที่ยังไม่ติดจองเรารีวิวกันเรียบร้อยแบบนี้ อยากเข้ามาชมรถหรือว่าอยากมาวิดีโอคอลนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเข้ามาดูได้ก็แจ้งออฟได้นะครับ เรามา รีวิวนะครับ เพิ่มความชัดเจนเนี่ยครับลานจอดตรงนี้นะครับ น้อยลงไปเยอะนะครับ เมื่อก่อนเต็มมากนะครับ เดี๋ยวรถจะทยอยกลับกันเข้ามาแล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ 0632290535 นะครับ เดี๋ยวออฟลงช่องทางการติดต่อนะครับ รวมถึงไลน์ไว้ในช่องคอมเมนต์ทุกๆแพลตฟอร์มที่ออฟลงคลิปไว้ด้วยนะครับ ยังไงแล้ว กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ออฟทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลย สวัสดีครับ